ต่อท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้กระผมใคร่ขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตอร์ปิโดรุ่นหนึ่งที่มีชื่อเสียงอย่างมากในวงการยุทโธปกรณ์ทางเรือ นั่นก็คือตอร์ปิโด A244S ตอร์ปิโดรุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยประเทศอิตาลี มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติการในหลากหลายสภาวะแวดล้อม A244S เป็นตอร์ปิโดเบาขนาด 324 มิลลิเมตร จัดอยู่ในกลุ่ม Lightweight Torpedo ซึ่งมักใช้ในการต่อต้านเรือดำน้ำ จุดเด่นสำคัญของมันคือสามารถยิงได้จากทั้งเรือรบและเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ ทำให้การใช้งานมีความยืดหยุ่นและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ระบบนำวิถีของตอร์ปิโดรุ่นนี้เป็นแบบ acoustic homing ที่สามารถตรวจจับเสียงและคลื่นใต้น้ำ เพื่อหาตำแหน่งเป้าหมายที่เป็นเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำที่มีการพรางตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีโหมดการทำงานทั้งแบบ Active และ Passive ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ตามสถานการณ์จริง A244S มีระยะยิงโดยประมาณอยู่ที่ 7-13 กิโลเมตร และสามารถทำงานได้ในระดับความลึกตั้งแต่ไม่กี่เมตร จนถึงหลายร้อยเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการรับมือกับเรือดำน้ำสมัยใหม่ที่พยายามหลบซ่อนตัวในทะเลลึก ประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญต่อยุทโธปกรณ์ประเภทนี้ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในการปกป้องน่านน้ำและทรัพยากรทางทะเลที่มีคุณค่า เมื่อมองไปข้างหน้าเทคโนโลยีตอร์ปิโดยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทะเลที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ A244S ก็ยังคงเป็นหนึ่งในแบบที่ได้รับการยอมรับว่ามีความน่าเชื่อถือสูง และมีบทบาทสำคัญต่อกองทัพเรือหลายประเทศ ท้ายที่สุดนี้ตอร์ปิโด A244S จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และความมุ่งมั่นในการปกป้องความมั่นคงของชาติบ้านเมือง ตอร์ปิโด A244S คืออาวุธปล่อยนำวิถีใต้น้ำที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดยอิตาลี จัดอยู่ในกลุ่มตอร์ปิโดเบาขนาด 324 มิลลิเมตร มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ ใช้งานได้ทั้งจากเรือรบและเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำ ระบบนำวิถีของ A244S เป็นแบบ acoustic homing สามารถทำงานได้ทั้งโหมด Active และ Passive ตรวจจับเสียงและคลื่นใต้น้ำเพื่อค้นหาเป้าหมายที่เป็นเรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอร์ปิโดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับเรือดำน้ำสมัยใหม่ที่มีเทคโนโลยีการพรางตัวสูง A244S มีพิสัยทำการประมาณ 7-13 กิโลเมตร และสามารถทำงานได้ตั้งแต่ระดับน้ำตื้นไปจนถึงน้ำลึกหลายร้อยเมตร หัวรบถูกออกแบบเพื่อสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเป้าหมายเมื่อทำการโจมตี ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอร์ปิโดชนิดนี้ได้รับการจัดหาเข้าประจำการในหลายประเทศ รวมถึงกองทัพเรือไทยเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันน่านน้ำและรักษาความมั่นคงทางทะเล ตอร์ปิโด A244S จึงนับได้ว่าเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อการป้องกันประเทศ และยังเป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาทางวิศวกรรมที่ผสานทั้งเทคโนโลยี ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือไว้ในอาวุธเดียว